ได้เวลาเชื่อมต่อความ Max 3 2 1 ใหม่ Yamaha NMAX Connected เชื่อมต่อข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟน เหนือกว่ากับ ABS Dual Channel VVA 4 วาล์วเรียกมาติดมือ มั่นใจกว่าด้วย Traction Control เหนือระดับกับชีวิตสุด Max New Yamaha NMAX Connected Are you Max?
นางสาววรัญญาอินอิ่มวรปราชญ์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหล่มสักพร้อมด้วยนางอัชราสมอุปหาสผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์และคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอหล่มสักร่วมเป็นภาคีเครือข่ายลงพื้นที่ตำบลสักหลงในการส่งมอบบ้านพอเพียงชนบทประจำปี 2564 พร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งดำเนินการโดยสภาองค์กรชุมชนตำบลสักหลงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายชิดชัยสนสร้อยประธานสภาได้จัดทำโครงการเสนอต่อสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนซึ่งได้รับการพิจารณาเห็นชอบอนุมัติงบประมาณให้เพื่อดำเนินการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมบ้านรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 200,000 บาททางนี้สภาองค์กรชุมชนตำบลสักหลงร่วมกับผู้นำชุมชนและจิตอาสาช่วยเป็นแรงงานในการซ่อมแซมบ้านหมู่บ้านละ1หลังจนแล้วเสร็จทั้ง11หลังจากจำนวน11หมู่บ้านของตำบลสักหลงสำหรับโครงการบ้านพอเพียงชนบทเริ่มดำเนินการในปี 2560 โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สนับสนุนให้ครัวเรือนที่ยากจนในชนบทสภาพบ้านเรือนที่ทรุดโทรมมีความไม่ปลอดภัยในที่อยู่อาศัยเช่นพื้นบ้านผุพังเสาเรือนโยกคลอนฝาบ้านหลังคาห้องน้ำชำรุดทรุดโทรมได้ซ่อมสร้างบ้านให้มั่นคงแข็งแรงมีความปลอดภัยและเหมาะสมแก่การอยู่อาศัย